สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ซูบารุปิ่นเกล้านะครับ ผมไอซ์ที่ปรึกษาด้านการขายทางค่ายซูบารุนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของค่ายเรา ที่เรียกว่า Symmetrical All Wheel Drive ว่ามีข้อดีในช่วงที่ฝนตกแบบนี้มันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
An exceptional driving experience, all weather conditions, and a pleasurable drive every time. Look no class compact S U V Subaru Forester, the S U V for every drive. Confidence in motion.
สำหรับลูกค้าที่ออกรถไปแล้วนะครับ หรือลูกค้าที่กำลังมองหารถใหม่สักคันหนึ่งที่เป็นรถ เอส ยู วี หรือที่กำลังเปรียบเทียบหลายๆค่ายอยู่ที่กำลังสนใจเนี่ย ผมมีคลิปตัวอย่างเกี่ยวกับช่วงล่างนะครับ เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของเรานะครับ หรือที่เรียกว่า Symmetrical All Wheel Drive สามารถทำงานส่งกำลังไปยังทั้งสี่ล้อได้อย่างสมมาตร สามารถกระจายกำลังเพื่อให้ยึดเกาะถนนได้อย่างดีที่สุด ไม่ว่าล้อไหนจะมีการโดนน้ำ เหินน้ำ มันก็จะส่งกำลังไปยังล้ออื่น เพื่อให้รถทรงตัวและไม่เกิดอันตรายครับ และนี่ก็คือประโยชน์ของขับเคลื่อนสี่ล้อของค่ายซูบารุของเรา ใครที่กำลังกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยในช่วงการขับรถที่ฝนตกแบบนี้นะครับ หมดกังวลได้เลยเพราะว่าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของเราช่วยคุณได้เยอะมากแน่นอน ใครที่สนใจอยากจะทดลองขับด้วยตัวเองนะครับ สามารถมาได้ที่โชว์รูมซูบารุปิ่นเกล้านะครับ เบอร์และที่อยู่ติดต่อดูด้านล่างนี้ได้เลยครับผม สวัสดีครับ